ฉันไม่ได้ทำให้ใครเข้าใจผิด ฉันแค่ไม่ได้บอก ฉันไม่ได้จดถึงสิบปี แต่การค้าขายของเราอะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เราอยู่กันมาสิบปีแล้ว ไม่ต้องเอาข้อนี้มาเล่น มันขายขำ ฉันก็ทำถูกแล้วปะฉันก็ต้องทำอ่ะโอเค เปลี่ยนแปลงไหมคะอ่ะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็ดำเนินต่อนะคะอ่ะดำเนินต่อแล้วนะคะ อย่างให้มันเป็นเรื่องของหลังบ้านและกฎหมายนะคะ ก็ว่ากันไปตามนั้น ฟังนะที่พูดมันไม่ใช่เรื่องเล่น คือบางคนอ่ะไม่จำเป็นต้องจบการศึกษาตรงสาย แต่คุณสามารถเข้า Google แล้วหาข้อมูลทางด้านนี้ได้นะคะ
กลายเป็นประเด็นเดือดที่กำลังถกเถียงกันในโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะ เมื่ออยู่ๆคู่รักเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างเนเงินและครูเบียร์ออกมาร่ำไห้ตัดพ้อลงโซเชียลว่าโดนกลั่นแกล้งจนไม่มีช่องทางทำมาหากิน หลังช่อง TikTok ของบริษัทถูกแบนและถูกลบคลิปในช่อง TikTok ส่วนตัวไปจนหมด เพราะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ชื่อแบรนด์
ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่เอานะ ไม่ต้องเสียดายหรอก นะ เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่เอานะ
ไม่ควรจะทำได้
เออ เดี๋ยวก็ทำได้หนูเก่งอยู่แล้วนะ
ไม่เอา
ไม่ต้องร้อง
เองรู้ไหมว่าที่หนูไม่ร้องเมื่อกี้คุณแม่หนูเลยนะหนูพยายามอั้นตลอดเลยเมื่อกี้หนูอยากร้องตลอดหนูเสียใจ
อืม ค่อยสร้างใหม่เอานะ
โดยเนเงินกล่าวว่าสิ่งที่คุณทำมันเกินไปนะครับ ถ้าพวกผมผิดพวกผมพร้อมที่จะแก้ไขทุกอย่าง แต่คุณมาทำร้ายพวกผมแบบนี้ พวกผมจะเดินต่อยังไง ชื่อแบรนด์ คุณจดกรมทรัพย์สินทางปัญญาก่อน ผมเข้าใจ ชื่อแบรนด์เหมือนกัน แต่โลโก้ไม่ได้เหมือนกัน แต่คุณกลับมาเล่นงานพวกผม ไม่ให้พวกผมมีทางเดิน ไม่ให้พวกผมมีทางทำมาหากินเลย ทั้งๆที่พวกผมไม่เคยคิดทำร้ายใครเลย อาชีพเดียวกันแท้ๆ พวกผมพยายามติดต่อแล้ว ทักหาเพื่อนสนิทเขาแล้วด้วย และขอให้พี่เขาตอบแชทหน่อยพวกผมพร้อมแก้ไขให้มันถูกต้อง แต่พวกผมกลับไม่ได้รับการตอบกลับ พวกผมรับรู้เพียงแค่ว่าเขาให้ทนายฟ้องหลังบ้านจนช่อง TikTok พวกผมพังหมดทุกช่องแล้วตอนนี้ ทางด้านครูเบียร์เองก็ได้มีการเข้ามาตัดพ้อเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันค่ะ โดยเธอกล่าวว่าไม่เคยคิดแค้นใคร ไม่เคยโกรธเคืองใคร ไม่เคยทำร้ายใคร ทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย พยายามไม่หาคำตอบ แต่มันจุกอยู่ในอกพูดไม่ออกจริงๆงานนี้หลายคนก็ได้เข้าไปให้กำลังใจเนเงินและครูเบียร์เป็นจำนวนมาก แต่ล่าสุดคุณฟ้าหรือฟ้าปลากระป๋อง เจ้าของแบรนด์คู่กรณีก็ได้ร่อนจดหมายชี้แจง โดยคุณฟ้าเผยว่าตนใช้ชื่อแบรนด์นี้มาเป็น สิบ ปีแล้ว และมีการจดแจ้งชื่อแบรนด์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยให้ทนายติดต่อไปหาอีกฝ่าย แต่กลับเงียบเฉย ตนจึงต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป พร้อมกับยืนยันว่านี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้ง แต่เป็นการทำธุรกิจ
อย่างที่หนึ่งที่อยากจะแจ้งหลายๆคนขอเรื่อง เรื่องหลายๆอย่างแบบอยากให้อธิบายอะไรอย่างเงี้ยฟ้าแค่อยากอธิบายสองข้อคือฟ้าจดนะคะฟังเป็นเท่าๆกันเลยนะคะฟ้าจดคือแล้วบางคนไปบอกว่าจดสิบปีหรอฟ้าไม่ได้จดถึงสิบปีแล้วก็ไม่ต้องเอาข้อนั้นมาพูดถึงนี่พูดจากตัวเองเลยฉันไม่ได้ทำให้ใครเข้าใจผิดฉันแค่ไม่ได้บอกฉันไม่ได้จดถึงสิบปีแต่การค้าขายของเราอะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะก็เราอยู่กันมาสิบปีแล้วไม่ต้องเอาข้อนี้มาเล่นมันขายขำฉันอยู่ของฉันมาสิบปีแล้วอยู่ของฉันอย่างเงี้ยแหละแต่เมื่อวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นนะคะฉันก็ต้องอ้าวทำไงดีอะฮัลโหลเปลี่ยนให้ได้ปะวะไม่ได้ปะอ้าวทำไงอะเออผู้ใหญ่บ้านคะพอดีว่ามันมีปัญหาตรงนี้ค่ะพอดีช่วยประกาศตามสายได้ไหมคะอ๋อ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้าเหรอคะเอ่อคือพอดีว่าหนูมีปัญหาทางนี้ค่ะช่วยช่วยติดต่อแล้วก็ประสานงานให้ได้ไหมคะโอเคเออฮัลโหลพี่รู้จักน้องไหมอะคะอ่าเออโอเคโอเคค่ะเราแบบแบบนี้ได้อ่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ไหมคะอ่าไม่ได้ถูกปะฉันก็ทำถูกแล้วปะฉันก็ต้องทำอ่าโอเคเปลี่ยนแปลงไหมคะอ่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็ดำเนินต่อนะคะอ่าดำเนินต่อแล้วนะคะโอเคนะทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แล้วทุกคนที่ไม่ต้องพูดนะคือไม่ต้องพูดกูพูดแล้วแล้วก็หลังจากนี้นะคะก็หลังจากที่มานั่งตรงนี้ได้ก็เพราะว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของหลังบ้านและกฎหมายนะคะก็ว่ากันไปตามนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องสำคัญเสมอที่ฉันไม่พูดเพราะว่าฉันขี้เกียจและที่สำคัญคือมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องเล่นฟังนะที่พูดมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วก็อยากให้ความรู้ตรงนี้จริงๆก็คือ เอ็น บี New Balance คือรองเท้า เอ็น บี อลูมิเนียมคือ เอ็น บี อลูมิเนียมไม่ใช่ครีมฉันจดสามและห้ามันมีประมาณสามสิบข้อคุณจะไปจดสามสิบคุณจะไปจดยี่สิบเก้าคุณจะไปจดยี่สิบแปดแต่มันจะไม่มีใครบ้าไปจดทั้งหมดฟังนะแต่ก็จะมีคนทำซึ่งซึ่งทุกคนเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะจริงเหรออ่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะมันไม่ใช่เรื่องของฉันจะไม่ต้องขายกันไปขายกันมานะคะมันจะไม่ต้องขายกันไปขายกันมาแต่ก็ก็พูดอีกแหละอีแต่ตบปากสักทีนั่นแหละเพราะฉะนั้นน่ะมันจะไม่มีใครบ้าไปจดทั้งหมดมันก็จะมีจดเท่าที่ธุรกิจตัวเองอยากจะทำคุณอยากจะทำรองเท้าคุณก็จดเอาไว้คุณจะจดหลังคาคุณก็จดเอาไว้นะเพราะฉะนั้นพี่คนที่อยู่มาสี่สิบแปดปีไอ้สี่เท่าไหร่วะเออสี่สิบแปดปีอ่ะที่เขาอยากจะมาฟ้องฉันเรื่องจะแบบเขาทำหลังคาอลูมิเนียมอ่ะก็อยากฝากบอกพี่ด้วยนะคะใครผ่านไปเจอพี่คนนั้นอีกอ่ะใต้คอมเมนต์ที่มันแบบกำลังปังอ่ะก็แนะนำว่าให้เตือนพี่ๆเขาด้วยนะคะในเรื่องของทางนี้มันสามารถคือบางคนอ่ะไม่จำเป็นต้องจบการศึกษาตรงสายแต่คุณสามารถเข้า Google แล้วหาข้อมูลทางด้านนี้ได้นะคะ อืมแล้วก็อยากที่อยากจะพูดเลยก็คือหนึ่งปริญญาตรีของฟ้านะคะจบสาขาวิทยุโทรทัศน์เพื่อการสื่อสารนะคะแล้วก็ใบที่สองปริญญาโท เอ็ม บี เอ บริหารธุรกิจค่ะ
งานนี้พอได้ฟังคำชี้แจงของคุณฟ้าก็ทำเอาชาวเน็ตบางคนกลับลำแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ ในขณะเดียวกันทางฝั่งของเนเงินและครูเบียร์ก็ยังโพสต์คลิปและข้อความตัดพ้อเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่หยุดจนทำให้หลายคนบอกว่าเนเงินและครูเบียร์ควรออกมาขอโทษ เปลี่ยนชื่อแบรนด์มากกว่ามาโพสต์ตัดพ้อให้กลายเป็นดราม่าแบบนี้ เอาละค่ะงานนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย หากมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมแอดจะนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ